ตอนที่ 4 เงาที่ตามคุณเฉพาะตอนที่คุณอ่อนแอ ในตรอกแคบข้างหมู่บ้าน มีเงาหนึ่งที่ถูกเล่ากันว่าตามคนเฉพาะตอนที่อ่อนแอที่สุด ไม่ใช่ในเวลากลางวัน แค่เฉพาะคืนที่หัวใจหนัก และจิตใจสั่นไหว หลายคนคิดว่าเงานั้นเป็นสิ่งไม่ดี เพราะมันจะปรากฏแค่ในตอนที่คุณเศร้า ตอนที่คุณรู้สึกไร้ค่า หรือในคืนที่คุณร้องไห้เงียบๆ โดยที่ไม่มีใครเห็น เงานั้นจะเดินตามคุณไปทุกย่างก้าว เหมือนกำลังจ้อง เหมือนกำลังเตือน เหมือนกำลังจะดึงคุณให้จมหายลงไปกับมัน แต่ความจริง เงานั้นไม่เคยทำร้ายใคร มันปรากฏขึ้น เพราะมันรู้ว่าคุณกำลังจะล้ม ว่าคุณกำลังจะยอมแพ้ และกำลังจะปิดไฟในหัวใจตัวเองอีกครั้งหนึ่ง มันไม่ได้ตาม เพราะต้องการจะกลืนกินคุณ มันตาม เพราะมันคือด้านที่คุณซ่อน ด้านที่คุณไม่ยอมรับว่ายังมีความหวัง เงาไม่ได้อยากให้คุณกลัว มันแค่อยากให้คุณรู้ว่า แม้แต่ด้านมืดในตัวคุณ ก็ยังพยายามที่จะไม่ให้คุณหายไป มันปรากฏขึ้นเพื่อย้ำว่าคุณยังรู้สึก และคุณยังมีความหวัง ถ้าหากคุณรู้สึกว่ามีอะไรตามหลัง อย่าเพิ่งตกใจ มันอาจเป็นเพียงเงาของคุณที่กำลังบอกว่าเราจะผ่านคืนนี้ไปด้วยกัน คืนนี้ให้โอกาสหัวใจของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง แม้ในวันที่อ่อนแอ แต่คุณยังมีบางอย่างที่เฝ้าดูคุณอยู่เสมอ เรื่องเล่าพลังงานดีๆที่ Soul Echo Story